ก้อนแรกที่ผมจับเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรอย่างที่แบบคือก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันต้องทำตั้งแต่ดินบ่แห้งครับดินตอนบ่แห้งนี่คือการตั้งใจทำผมว่าจากตรงเนี้ย แสดงว่ามันเป็นตั้งแต่กอเริ่มแรกเลยนะ130บวก2325พอรัตนโกสินทร์ศก ที่1คือ2325ในที่สุดปีที่สร้างศาลากลางอย่างว่าเจียงไฮ้ ที่สงสัยกันมาเมินแล้วนะว่า2443นั่นบัจจัยนะอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลยนะครับ เขียนว่าศก130 130บวก2325เนาะรัตนโกสินทร์ศก2455ปีที่สร้างศาลากลางเจียงไฮ้นี่นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเวลาเขาก่อสร้างอ่ะเขามักจะซ่อนอย่างไว้บางอย่างเขาไม่ได้บอกเขาตรงๆหรอกว่า เขาตั้งใจอย่างนะ แต่ตะกี้เจอไปหนึ่งก้อนละ ศก130เนาะ นี่คงคลายข้อสงสัยได้แล้วนะครับว่าปีที่สร้างศาลากลางอ่ะ อันนี้คือ จั้นใต้ดินจั้นปื้นตีวางต่อหม้อของอาคารหลังนี้นะครับ ศก130เขาเจอหลายก้อนเลยนะครับตะกี้หลังจากที่เจอก้อนแรกตอนนี้มาเจออีก2ก้อนละ นั่นแสดงว่าอาคารหลังเนี้ยสร้างในรัตนโกสินทร์ศก130แน่นอนนะครับชัดเจนแล้วส่วนป้ายน่ะเป็นการเขียนขึ้นที่หลังแน่นอนนะครับ